แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่ป่ะลำไยเป็นคนที่มีสติมากไม่โหวกเวกไวๆหรือไม่พอใจอะไรใดๆแต่นางก็บอกว่าพูดหันมาเลยนะเจ้าหน้าที่คะช่วยดูหน่อยได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่เสื้อขาวใช่ไหมคะหัวทองคนไหนคะไม่ชอบเพลงนี้หรือว่าอะไรยังไงคะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยมีใครเห็นไหมคะว่ามีใครปาขึ้นมาเพราะเมื่อกี้เหมือนตั้งใจจะปาของใส่เอ๊ะแต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะตั้งใจจะปาให้โดนลำไยหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดนะเนาะเชิญมาด้านหลังได้เลยนะคะทุกคนใจเย็นๆนะคะลำไยว่างี้
งานนี้ต้องบอกได้เลยค่ะว่าสร้างความตกใจนะคะแล้วเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกโซเชียลเลยทีเดียวค่ะเมื่อมีคลิปของนักร้องลูกทุ่งสาวนะคะอย่างทางด้านของลำไยไหทองคำที่กำลังแสดงคอนเสิร์ตในงานเทศกาลที่จังหวัดลำพูนอยู่นั่นเองแล้วจู่ๆค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีมะม่วงลูกนึงเนี่ยที่ถูกปาขึ้นไปบนเวทีนะคะซึ่งก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องหยุดการแสดงในชั่วขณะค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็สอบถามอย่างสุภาพนะคะถึงผู้กระทำนั่นเองจนประเด็นดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากลายเป็นที่ถกเถียงนะคะหาว่าไม่ชอบนักร้องเนี่ยแล้วจะไปดูการแสดงทำไมนะคะแล้วก็มองว่าเป็นการกระทำที่ทำให้เสียชื่อของจังหวัดอีกด้วยซึ่งต่อมาค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีโพสต์จากผู้อยู่ในเหตุการณ์นะคะได้มีการออกมาเล่าถึงเบื้องหลังของเหตุการณ์ดังกล่าวโดยระบุว่าโต๊ะ วี ไอ พี ไม่มีประโยชน์ค่ะซื้อโต๊ะเข้าไป หนึ่งพันห้าร้อย แต่ปล่อยให้บัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบ บาทอยู่เต็มหน้าเวทีนะคะซึ่งหลังจากที่ประเด็นดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะได้ถูกตีแผ่ออกไปในทางทีมผู้จัดก็ได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงถึงข้อเท็จจริงนะคะโดยระบุค่ะว่าบัตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ถูกกล่าวถึงนั้นไม่ใช่การขายโต๊ะ วี ไอ พี แต่เป็นชุดแพ็กเกจสำหรับเครื่องดื่มค่ะแล้วก็อาหารสำหรับลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบายในการมีโต๊ะนั่งชมคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งทางผู้จัดนะคะก็ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะแบ่งแยกผู้ชมแต่อย่างใดค่ะแต่ว่าใดๆนะคะล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของแม่เปียค่ะจากเพจอีป้าข้างบ้านนะคะก็ได้มีการออกมาเล่าอีกหนึ่งมุมค่ะซึ่งจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
ป้าป้าป้าลำไยไหทองคำร้องเพลงอยู่บนเวทีอยู่ดีๆแต่มันดันมีคนเขวี้ยงมะม่วงขึ้นมาเกือบโดนหน้านางเนี่ยแล้วชีก็รีบถามกลับไปว่าใครปาขึ้นมาคะยกมือซิสรุปมันเกิดอะไรขึ้นมันมีใครหมั่นไส้ลำไยหรือเปล่าอีป้าเล่าหน่อยได้ไหมอะโอเคเรื่องนี้ฉันไม่ต้องใช้สัมภเวสีตัวใดสัมภเวสีวะสัมภเวสีตัวใดไปสืบเลยนะจ๊ะเพราะว่ามีคนออกมาพูดแล้วเดี๋ยวเล่าวันก่อนใช่ไหมลำไยขึ้นไปร้องเพลงในเทศกาลลำไยและเกษตรแฟร์ที่ลำพูนกำลังร้องร้องเต้นเต้นเล่นเล่นมันมันอยู่เย็นแลมจริงๆนะน้องเอ๋ยคิดฮอดอายละเด้อยามเธอกอดกันกับเขาไอ้ยะยะยะอยู่ๆมันก็มีคนปามะม่วงมาหนึ่งลูกไม่พอสองลูกสองลูกสามก็ตามมาลำไยก็เลยแบบ stop หยุดร้องไปก่อนจ้ะ แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่ป่ะลำไยเป็นคนที่มีสติมากไม่โหวกเวกไวๆหรือไม่พอใจอะไรใดๆแต่นางก็บอกว่าพูดหันมาเลยนะเจ้าหน้าที่คะช่วยดูหน่อยได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่เสื้อขาวใช่ไหมคะหัวทองคนไหนคะไม่ชอบเพลงนี้หรือว่าอะไรยังไงคะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยมีใครเห็นไหมคะว่ามีใครปาขึ้นมาเพราะเมื่อกี้เหมือนตั้งใจจะปาของใส่เอ๊ะแต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะตั้งใจจะปาให้โดนลำไยหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดนะเนาะเชิญมาด้านหลังได้เลยนะคะทุกคนใจเย็นๆนะคะลำไยว่างี้ เรื่องนี้ก็ไปถึงหูนายห้างประจักษ์ชัยเลยนายห้างก็โพสต์ว่าลำไยร้องนักรบนิรนามกำลังโบกธงไทยใครไม่พอใจนอถึงปามะม่วงใส่ลำไยฝ่ายตรงข้ามแอบมาเที่ยวหรือเปล่านะเฮ้ยนายห้างสงสัย หลังจากที่มันมีคลิปนี้หลุดออกมาใช่ปะมันก็มีคนเข้าใจว่าแบบเนี่ยมันมีคนที่แบบไม่ชอบที่หน้าลำไยหรือเปล่าลำไยทำตัวแบบไม่โอเคไงเขาก็เลยแบบว่าปามะม่วงใส่ไปเลยแต่มันก็มีคนออกมาปกป้องว่าแบบถึงแกจะไม่ชอบลำไยก็จริงอะแต่แกไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรือเปล่าล่ะโจนมันมีเพจหนุ่มสาวชาวนิคมลำพูนเนอะครับเนี่ยมันก็มีคนมาคอมเมนต์ไว้ถึงประเด็นที่ลำไยโดนมะม่วงปาใส่เนี่ยเขาก็บอกว่าไงรู้ป่ะโต๊ะ วี ไอ พี อ่ะไม่มีประโยชน์เลยค่ะซื้อโต๊ะไปพันห้าแต่ปล่อยให้พวกบัตรร้อยหกสิบอยู่เต็มหน้าเต้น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 อยู่หน้าเวทีเพื่ออะไรนางถามนี้ แต่เรื่องเนี้ยผู้จัดเขาก็ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วบัตรคอนเสิร์ตมันร้อยหกสิบบาทเท่ากันเลยซื้อมาในราคาเท่ากันแต่การเปิดจองโต๊ะมันเขาก็กันโซนไว้แบบว่าให้เฉพาะสปอนเซอร์ของเขาที่เป็นเบียร์เนาะใครอยากจะกินเบียร์มันก็มาเสียพันห้าบาทเนี่ยอีพันห้าบาทเนี่ยก็คือมันเป็นราคาเบียร์น้ำแข็งกับแก้มคือมันเป็นราคาปกติอยู่แล้วก็คือมึงซื้อมาร้อยหกสิบใช่ปะมึงซื้อบัตรมาร้อยหกสิบแต่ว่ามึงถ้ามึงจะกินหรืออะไรใดๆกันมันก็จะต้องเสียเพิ่มอันนั้นเป็นเรื่องปกติไม่ได้มีการขายโต๊ะอะไรใดๆผู้จัดเขาว่าอย่างนี้และเป็นการจองโต๊ะที่เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าถ้าคุณมาถึงงานคอนเสิร์ตกูได้นั่งแน่นอนไม่ต้องไปลนลานหาโต๊ะให้วุ่นวายผู้จัดว่าอย่างนี้โอ้กูเหนื่อย เอาเป็นว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้การปามะม่วงใช่ไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับคนไม่ชอบลำไยเลยลำไยไม่ได้ผิดอะไรใดๆแต่มันเป็นเหตุผลที่คนดูเขาไม่พอใจกันเองเหมือนประมาณแบบว่ากูจ่ายแพงแต่โดนบังหน้าแต่ตอนนี้ยังตามหาตัวพวกอีแบบปามะม่วงขึ้นเวทีไม่เจอเลยนะมึงอยู่ไหนกันคะ เรื่องนี้สำหรับอีป้าก็อยากจะบอกว่าใจเย็นๆกันหน่อยคอนเสิร์ตเขาให้ไปจอยไม่ใช่ไปกร่างใส่คนอื่นเขาถ้าแกไม่พอใจหรือแบบไม่ชอบให้คนอื่นมาเต้นบังหน้าแกก็ลุกขึ้นไปจอยๆกับเขาสิก็ไปเต้นเนี่ยคิดฮอดอายละเด้อยามเธอกอดกันกับเขาอ่ะโชว์โชว์โชว์แค่นี้มันก็สนุกแล้วแกอย่าไปปามะม่วงสร้างความปั่นป่วนให้กับศิลปินมันดูเหมือนคนไม่มีมารยาทถ้าไม่พอใจจริงๆอดใจไม่ไหวแบบโอ้ฉันจะต้องชนะฉันจะต้องอะไรใดๆไปหยุมหัวผู้จัดจ้ะแค่นี้นะจบ